สวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ้ยสตอรี่ครับวันนี้นะฮะมีกางเกงนะครับที่ผมซื้อมาลองใส่เนี่ยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางสำหรับใครที่หากางเกงขายาวกางเกงลำลองกางเกงแบบใส่สบายๆนะครับแล้วก็จริงๆใส่ได้หลายโอกาสนะตัวนี้นะครับที่ผมใส่อยู่นี่นะฮะก็สั่งซื้อมา XL ครับ XL ก็จะเหมาะกับคนที่สูงประมาณสัก180ขึ้นไปนะครับผมว่านะก็คือเนี่ยนะครับถ้าสูง180เนี่ยขาก็จะ พอดีเลย ขาก็จะแบบว่าไม่ได้แบบว่าลากพื้น แต่ถ้าสัก176 77ลงมาไม่เกินนี้เนี่ยผมว่านะครับขาเนี่ยอาจจะลากอาจจะต้องได้ดึงเอวขึ้นหน่อยนะฮะทุกคนเอารีบบอกราคาไว้ก่อนเลยนะครับกางเกงลำลองตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่300 บาทสำหรับไซส์ XL แต่ถ้าจะเป็นไซส์อื่นๆเนี่ยก็น่าจะถูกลงถ้ามันเล็กลงนะหรือถ้าจะเป็น XL XXL อะไรแบบตัวโตกว่านี้อาจจะเพิ่มขึ้น 20-30 บาทนะฮะรวมค่าส่งก็ประมาณ 30-40 เหมือนกันสั่งของประมาณ 3-4 วันไม่เกินนี้ตามจริงไม่ถึงหรอกนะฮะสั่งตอนเช้าเนี่ย2 วันก็อาจจะได้รับของนะครับผมสั่งมาก็เป็นสีออกเทาๆนะฮะทุกคนมีประมาณ 4-5 สีนะครับก็เข้าไปเลือกดูผมจะแปะลิงก์สินค้าเอาไว้นี้ด้านล่างนะครับใต้ชื่อคลิปแล้วก็ใต้คอมเมนต์ตัวนี้นะครับจะเป็น กางเกงที่เป็น ยางยืดนะครับตรงเอวเนี่ยไม่ต้องใส่เข็มขัดนะ จะมีเชือกรัดตรงนี้นะครับก็คือได้เลยแต่สำหรับตอนนี้ก็คือมันฟิตอยู่นะไม่ต้องใช้เชือกให้ยากเลยนะครับ ก็เป็นกางเกงที่มีกระเป๋าทั้งหมด6จุด ก็คือกระเป๋า ปกติ นี่นะครับ ตัวนี้ ลึกครับใส่โทรศัพท์มือถือเครื่องใหญ่ๆได้ ลึกๆไม่มีซิปนะ ไม่มีซิปครับ ค่อนข้างลึก นี่ครับ1 2ซ้ายขวา แล้วก็กางเกงด้านกระเป๋าด้านข้าง ตรงนี้ กระเป๋าด้านข้างลึกหรือเปล่า ใส่โทรศัพท์มือถือเครื่องใหญ่ๆดู จึ๊บได้สบายฮะใส่มือถือเครื่องใหญ่ๆได้ครับแต่กระเป๋าด้านข้างเนี่ยจะ ไม่มีซิปแต่จะล็อกด้วยกระดุม นะมีเม็ดกระดุมนะครับฝั่งซ้ายขวานะครับจะอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วก็ด้านหลัง ก็ใส่มือถือได้หรือเปล่า มือถือจะโผล่มาหน่อยนึง นะครับถ้าใส่กระเป๋าสตางค์เนี่ยจะได้อยู่แต่ถ้าใส่โทรศัพท์มือถือเครื่องใหญ่ๆเนี่ย โผล่มาไม่แนะนำให้ใส่ มีกระดุมล็อกนะครับ ซ้ายขวานะฮะ มีกระเป๋าทั้งหมด6จุดครับ นี่นะครับ ยังไงฮะ เอามาใส่เพื่ออะไรล่ะนะครับ ตัวนี้สำหรับผมเนี่ย ผมเอามาใส่เพื่อที่จะทดแทนกางเกงยีน ปกติเวลาผมทำงานลุยนะครับ ออกไปข้างนอกนะ ลุยแดดลุยอะไรต่างๆ ในสวนเนี่ย ผมก็จะใส่ยีนแต่นี่ผมเจอปัญหาก็คือ <laughs> ใส่ยีนไปแล้วบางทีมันเสียดายไง มันไปเจอ ยางไม้ไปเจอนู่นนี่นั่นอะไรเข้าไป หรือว่าเจอดินเจออะไรเข้าไปแล้วมันซักออกยากครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ตรงนั้นปัญหาอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ปัญหาใหญ่ของยีนสำหรับใส่ลุยแดดลุยร้อนๆเนี่ย มันอึดอัด เพราะผ้ามันหนามันหนักมันเหนอะหนามันไม่คล่องตัว แต่ตรงเนี้ยมันใส่แล้วมันโล่งสบายฮะทุกคน มันสบายดี ผมก็ลองใส่ไปมา2 วันแล้วนะครับ ถึงเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูปรากฏว่า มันก็โอเคดีนะ แล้วกระเป๋าอะไรมันเยอะดีนะครับ เราสามารถที่จะใส่ของนู่นนี่นั่นเนี่ย ไปได้เวลาเราลุยงานลุยอะไร จริงๆก็ใส่ ถ้าเกิดว่า สั่งไซส์ใหญ่ๆนะฮะ ใครที่ชอบแบบว่าขาใหญ่ๆหน่อยอย่างเงี้ยเอาไปตัดขาก็ได้สำหรับแนววัยรุ่นหน่อยนะครับ ใส่คู่กับเสื้อยืดนะครับเงี้ยก็ใส่สบายดี แต่ของผมเนี่ยถ้าสูง 180เนี่ยสั่ง XL สูง 180 ขึ้นไปใน XL เนี่ยพอดีเลยไม่ต้องทำอะไรนะทุกคนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 300 บาท ค่าส่งประมาณ 30-40 บาทราวๆนี้นะฮะสั่งของ 3-4 วัน ไม่เกินนี้ได้รับของสนใจสินค้าตัวนี้ก็ลิงก์ที่อยู่ใต้ชื่อคลิปนี้เพื่อนๆคลิกเข้าไปเลยนะฮะหรืออยู่ในคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจิ้มเข้าไปเลือกดูทางร้านไม่ได้มีแต่กางเกงแบบนี้แน่ๆนะครับมีหลายอย่างให้เลือกหาถูกใจตัวไหนก็กดสั่งเลยนะครับทุกคนผมมีสินค้านะครับที่จะรอรีวิวอยู่เนี่ยหลายตัวเพียบเลยนะครับวันนี้ช่วงนี้นะฮะสั่งของกันมาเยอะหลายอย่างนะครับแล้วก็ลองใช้งานดูก่อนนะครับใช้งานดูว่ามันเป็นไงมันดีไม่ดียังไงก็ เอามาบอกกับเพื่อนๆนะครับก็ ผมดูเนื้อผ้าเนี่ยมันไม่ได้หนานะบอกตามตรงนะฮะไม่ได้หนาเหมือน กางเกงพวก แนวยุทธวิธีนะครับกางเกงพวกคาโก้พวกอะไรต่างๆไอ้พวกนั้นจะหนากว่าแต่พวกนั้นก็จะราคาสูงไงพวกนั้นจะราคาประมาณ600-700นะครับที่ใส่อยู่แต่ผมไม่ได้ใส่นะครับซื้อให้พ่อใส่เนี่ยตรงนั้นผ้าจะหนากว่านี้ แต่นะครับข้อดีของผ้าหนามันก็ทนอยู่ <laughs> เวลาเจอเหงื่อเจออะไรเข้าไปมันไม่คล่องตัวฮะพวกตรงนี้มันจะสบาย เนี่ยเวลานั่งก็ไม่มีปัญหานะ ไม่ได้ครอบแก๊บเลยนะฮะ ก็ถือว่าการตัดเย็บดีในระดับหนึ่งเลยนะครับแม้ว่าดีที่สุดไหมมันก็คงจะสู้ราคาตัวละเป็นพันไม่ได้นะครับแต่งานตัดเย็บงานอะไรก็เรียกว่า ไม่ได้ว่ามีข้อผิดพลาดอะไรมากมายนักนะครับเป็นแค่รอยได้ที่มันเกินไม่นิดๆหน่อยๆนะครับตรงนั้นก็ถือว่าเป็นปกติอยู่แล้วนะฮะ แต่ชอบความที่มันคล่องตัวนะครับถ้าหนากว่านี้เนี่ยมันใส่ทำงานจะไม่เหมาะ มันจะร้อนยิ่งเจอเหงื่อเจออะไรเราเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะแบบว่าเคลื่อนตัวอะไรมันจะลำบากบางๆมันไม่ได้บางมากนะฮะไม่ได้บางมากแต่ก็ไม่ได้หนามากผมว่าประมาณนี้กำลังดีนะครับทุกคนนะครับนี่คือกางเกงลำลองนะครับกางเกงที่ผมเตรียมเอาไว้ใส่ทำงานนะครับตามจริงใส่ไปไหนก็ได้แหละฮะเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นกางเกงสไตล์แฟชั่นเหมือนกันนะครับแบบนี้เนาะ สนใจก็ตามที่บอกไว้นะฮะลิงก์ด้านล่างคลิกเข้าไปเลือกดูครับ